อาณาจักร ‘สงกรานต์ตอบชัด แมท ภีรนีย์ ยังเป็นสะใภ้โบนันซ่าไหม ช่วงนี้เขาคงเหนื่อยครับ สงกรานต์ตอบชัดๆ สัมพันธ์สถานะล่าสุด หลังแมทเปิดใจสตอรี่ เศร้ารับคุยกันน้อยลง หลังจากแมท ภีรนีย์โพสต์สตอรี่เศร้ารัวๆ สัญญาณแห่งการจากลา คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเอง เหนื่อยหน่อยนะ เป็นต้น จนถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ ก่อนจะเปิดใจ ขณะไปออกงานอีเวนต์หนึ่ง ยอมรับว่าเจอกันน้อยลง คุยกันน้อยลง ต่างคนต่างทำงาน โดยบางช่วงบางตอนของการเปิดใจ ทำเอาหลายคนยิ่งจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปอีก ยืนยันว่าความรักยังดีเหมือนเดิมใช่ไหม เดี๋ยวขอกลับไปคุยก่อนยังไม่ได้คุยเลย คำตอบเราอาจจะทำให้หลายๆคนคาใจว่าความสัมพันธ์มันยังไงกันแน่ ดีเลยที่พี่ๆถาม คือหมายถึงว่าที่แมทบอกว่าแมทยังไม่ได้คุยหมายถึงแมทยังไม่ได้ทราบว่าเขารู้สึกยังไงกับข่าวนี้กับโพสต์นี้ หรือกับข่าวที่มันใหญ่มาก แต่ถ้าถามความรู้สึกของแมทก็คือแมทยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ขณะที่ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังไฮโซหนุ่มกล้ามล่ำหวานใจนางเอกสาว สงกรานต์ เตชะณรงค์เผยอย่างอารมณ์ดีว่าไม่มีอะไรเลยครับ ยังปกติดี ปกติดีคือยังรักกันดีใช่ไหม ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร ถามว่าเห็นที่เขาโพสต์ไหม ผมก็เห็นครับ เขาคงเหนื่อย ไม่มีอะไรหรอกครับ เขางอนเราหรือเปล่า เห็นที่สามล่าสุดบอกว่าไม่ได้คุยกันเลยช่วงนี้ คือถ้าไม่มีอะไรผมว่าเขาน่าจะบอกผม อีกอย่างช่วงนี้เราต่างคนต่างยุ่งจริงๆ ผมก็เปิดร้านไอติมให้เขา ผมทำทั้งหมด หาคนงานให้ ซื้ออุปกรณ์อะไรทั้งหมด ให้เขาเข้ามาดูเรื่องการจัดร้าน แต่ช่วงนี้เขาคงเหนื่อยครับ หลังจากเป็นข่าวได้คุยกันไหม ไม่ได้คุยครับ เพราะว่าไม่มีอะไร ยังปกติดีครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกัน ส่วนธุรกิจในมือของสงกรานต์ หนุ่มวัย สามสิบเก้า ปี ทายาทคนโตของไพวงษ์ เตชะณรงค์ ผู้บุกเบิกพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ ของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ ก็ถือว่าท้าทายไม่น้อยเลย ไพวงษ์มีลูกกับภัสราเตชะณรงค์ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ชายสองหญิงสอง คือ สงกรานต์ ไพพรรณี ภัทมน และน้องชายคนเล็ก ภูผาเตชะณรงค์ ซึ่งลูกๆทั้งสี่ได้เข้ามารับช่วงบริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม สงกรานต์ได้เข้ามารับช่วงต่อคุมธุรกิจโบนันซ่าในฐานะลูกชายคนโตของตระกูล แต่ส่วนใหญ่จะดูโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นใหม่